สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะพาไปดูงานจิตรกรรมบนฝาผนังคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ งานจิตรกรรมคืองานทัศนศิลป์ประเภทหนึ่ง ที่เป็นการสร้างสรรค์ภาพบนพื้นระนาบสองมิติโดยการใช้สี วัสดุ และเทคนิคต่างๆ เพื่อการแสดงถึงความคิด อารมณ์ ความรู้สึก เรื่องราว หรือความงามที่จิตรกรต้องการสื่อสาร องค์ประกอบสำคัญของงานจิตรกรรม 1. จิตรกร คือผู้สร้างผลงาน ผู้วาดภาพ ซึ่งผู้ถ่ายทอด ความคิดและอารมณ์ผ่านผลงาน 2. วัสดุรองรับ คือพื้นผิวที่ใช้สำหรับวาดหรือระบายสี เช่น ผนัง ผ้าใบ กระดาษ ไม้ โลหะ แก้ว หรือวัสดุเรียบอื่นๆ 3. สี คือวัสดุที่ใช้ในการแสดงออกถึงเนื้อหา เรื่องราว และความรู้สึกในผลงาน โดยมักประกอบไปด้วยเม็ดสี และสารยึดเกาะ ซึ่งทำให้เกิดเทคนิคลักษณะเฉพาะต่างๆ 4. องค์ประกอบศิลป์และหลักการออกแบบ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่จิตรกรใช้ในการสร้างภาพได้แก่ 1. เส้น ใช้กำหนดขอบเขตรูปร่างและทิศทาง 2. รูปร่างและรูปทรง 3. สี ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึก หรือมิติภาพ 4. แสงเงา ใช้ในการสร้างมิติ ความลึกและความสมจริง 5. พื้นผิว ลักษณะของผิวของวัตถุ ที่มองเห็นหรือสัมผัสได้ 6. ช่องว่างหรือมิติ คือการสร้างความลึกหรือความตื้นในภาพสองมิติครับ